สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles เราพาเพื่อน เอฟ ซี มา เที่ยวงานลอยกระทงนะคะ ของวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ ก็นักเรียนก็กำลัง ตั้งขบวนที่จะมาลอยกระทงนะคะเพื่อน ให้ดูกระทง กระทงนะคะเพื่อน เดี๋ยวอันนี้เรามาจุดแรกที่วัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สองนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนอันนี้ก็เป็นกระทงที่ทำด้วย ขนมนะคะ เป็นอาหารปลานะคะทำบุญก็ได้ให้อาหารปลาไปด้วยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปนะคะ พิธีลอยกระทงนะคะ กระทง ทานเพื่อน เอฟ ซี
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
บรรยากาศนะคะ งานลอยกระทงนะคะ วันนี้
จะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ท่าน้ำวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะเพื่อน
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่ง
ค่ะ ตอนนี้เราก็ พาทุกคน มาที่ซุ้ม กระทงที่เข้าประกวดนะคะ
สนุกกันจริง
ทาง เทศบาลเมืองสุรินทร์ก็จัดให้มี การประกวดกระทงสวยงามนะคะ กระทงเล็กสวยงามนะคะ ของชุมชนต่างๆ
รำวงวันลอยกระทง
ก็มาชมกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ กระทงไม่ใช่จะสวยงามอย่างเดียวนะคะ ต้อง ลอยน้ำได้ด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ถึงจะผ่านเกณฑ์นะคะ ให้คะแนนสร้างสรรค์ ความสวยงาม ค่ะ กระทงนี้ก็ หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
สวยงามไหมคะ มาชมกันต่อเลยค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อันนี้ก็จะเป็นของชุมชนปัฒนามานนท์นะคะ ชุมชนของบ้านแอดนะคะ
กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ค่ะอันนี้ชุมชนหนองบัวนะคะ อันนี้ชุมชนบัวลอยสองแล้วก็ ชุมชนบัวลอยหนึ่งนะคะเพื่อน สวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็คณะกรรมการก็ ประกวดกระทงนะคะเวลานี้เรามีโอกาสได้มา นำคลิปนี้ สู่ทั่วโลกนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็เราจะเก็บภาพกระทงที่ประกวดนะคะ แล้วก็หน้าเวทีแล้วก็เรา ให้ดูกัน นี่ก็จะเป็นคณะกรรมการเราไม่สามารถขับไปตรงนั้นนะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ทางเพื่อนก็เป็นคณะผู้อาวุโสนะคะคณะกรรมการทุกท่านนะคะ นี่ก็จะเป็นธงที่ประกวดทั้งหมดนะคะเพื่อน
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
อันนี้หัวหน้าชุมชนของเรานะคะ อันนี้หนูลงคลิปสั้นนะคะ อันนี้หัวหน้าสวัสดีนะคะสวัสดี มาจากชุมชนปัทมานนท์ค่ะพี่ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะหนูอยู่ ชุมชนปัทมานนท์ค่ะ กำลัง เป็นต้นยูทูบ ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายทำชุมชนด้วยนะคะ ของชุมชนแล้วก็ของจังหวัดสุรินทร์นำสู่ทั่วโลกนะคะพี่เมื่อกี้ก็ไลฟ์ ไลฟ์ไป ก็แนะนำค่ะ ก็สุรินทร์ก็พรุ่งนี้ก็วันนี้แนะนำลอยกระทงค่ะพรุ่งนี้ก็ไปงานช้าง ก็แนะนำไปทั่วโลกค่ะพี่ อันนี้ก็จะเป็นของ จำนวนกระทงที่เข้าประกวดนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราเก็บภาพมาให้ชมกันนะคะ ทุกคนทุกท่าน ในประเพณีประเพณี ลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดสุรินทร์
สวัสดีครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับต้อนรับนะครับเข้าสู่บรรยากาศนะครับสำหรับประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศของงานประเพณีลอยกระทงนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ เป็นปีที่เรา หลังจากที่ผ่านพ้นสถานการณ์โควิดนะคะ ในปีนี้เทศบาลเมืองสุรินทร์ของเราก็ได้มีโอกาสนะคะ ถือเป็นปีฤกษ์งามยามดีนะคะ จัดงานประเพณีลอยกระทงนะคะ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะและก็พี่น้องที่มาจาก
สวัสดีค่ะ มาจากช่อง YouTube ช่องตะวันรัศมีนะคะ
ต่างจังหวัดนะคะ ได้ร่วมสืบสานนะคะ แล้วก็ขอ
นะคะก็
ขมาขอพรพระแม่คงคากันค่ะ
แนะนำด้วยนะคะค่ะ
ครับซึ่งกิจกรรมในปีนี้ของเรานะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับจริงๆครับก็คือ
ก็ก็ เป็นชุดย้อนยุคนะคะเพื่อน
ตั้งแต่ช่วงเวลานับจากนี้ไปนะครับ กิจกรรมแรกเลยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือการประกวดประดิษฐ์กระทงนะครับ ประกวดกระทงเล็กนะครับ จากใบตอง
ค่ะ
ค่ะเพื่อนๆเราก็พาเพื่อนๆไปชมกระทงที่ใช้ในการประกวดนะคะ อยู่อาคาร ศรีพระไทยสรานนะคะเพื่อน นะคะ แล้วก็ เราพามาชมเวที อยู่หน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะเพื่อนตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็น จัดสถานที่ไว้แล้วนะคะ ก็ ประกวดนางนพมาศคืนนี้นะคะ เราคงไม่ได้มาร่วมงาน เพราะว่าเป็นกลางคืน เราไม่สะดวกที่จะมาร่วมงานนะคะเพื่อน เอฟ ซี ค่ะ ก็จะมี กระทงสวยงามมากเลยนะเพื่อน เอฟ ซี
จริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
เราก็มา จากอาคารทัไทยสลานเราก็มาตรงจุดนี้นะคะที่จะเป็นใช้ประกวด นางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
นี่ก็จะเป็น เวทีประกวด นางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ งานลอยกระทงประจำปี ที่หน้าอนุสาวรีย์นะคะ
ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับที่จะมาชี้ขาดในการตัดสินการประกวดกระทงใบตองเล็กนะครับประจำปีนี้นั่นเองครับ
ค่ะเพื่อนๆเราก็พา เดินประมวลชม งาน ประจำปีลอยกระทงประจำปี
ค่ะ นั่นคือส่วนของการประกวดกระทงใบตองนะคะ
ของเทศบาลจังหวัดสุรินทร์ของเราแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี
สำหรับบริเวณที่บนเวทีแห่งนี้นะคะคุณน็อตคะตอนนี้มีน้องๆแต่งตัวมาแบบสวยสวยๆน่ารักน่ารักไหม
นอกเหนือจากการรับรับวงนะครับ
ก็จะเป็นงานแสดงนะคะเพื่อน
จากไหนครับจากไหนครับ
เนาะ
เราพาชมกระทง
มาจากไหน
จากโรงเรียนอะไรครับ
สวยๆ
ครับ
ดังๆครับ
โอ้
เจือเจือเจียวเจียวอาเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับสุรินทร์
ย วิทยาคม
วิทยาคมนะครับ
อ้าวแล้วแล้วสีชมพูทางโน้นล่ะคะสวยนะคะเหมือนกัน
โดย โรงเรียนอะไรคะ
เพื่อนก็เป็นงาน
โอ้เสียงสู้น้องไม่ได้เลยเอาใหม่จากโรงเรียนอะไรครับ
ลอยกระทงประจำปีของเรานะคะ
ค่ะ
จากโรงเรียนเทศบาลสองนะครับวิพัฒน์ศึกษานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทดสอบอีกหนึ่งข้อ
อีกหนึ่งข้อ
เอาคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชื่ออะไรคะทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งค่ะ
แม่พอเลยครับแม่พอเลย
ท่านผอชื่ออะไรคะ ท่องก่อนท่องก่อน อะไรได้ยินแต่ผลผลน่ะไม่ไม่ไม่ชัด อ๋อ
แม่แม่แม่ผอนี่ยอมรับนะครับถ้าเกิดคุณยายผอเนี่ยไม่ได้เลยนะครับคุณยายผอไม่อนุญาตนะครับ
อ่าอ่า อ้าวพี่พี่ฝั่งโน้นบ้าง
อาเทศบาลสองผู้อำนวยการสถานศึกษาชื่ออะไรครับ
ค่ะนะคะ
ท่องท่องทุกเลิกเรียนไหมครับนี่ <laughs> ท่องท่องทุกเลิกเรียนนะครับครูครูจีนครับ
อ๋อก็เขาจะอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่แล้วโอ๊ยขอโทษขอโทษขออภัยค่ะขออภัยอยู่ในจิตใจอยู่ในจิตใจ
อ่านะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นการ
นะคะ
อ่าผม
ประกวดกระทง
ท่านผู้อำนวยการนี่อยู่ในใจของ
ผมผมจำ
ของชุมชน
พวกเรา
ได้
ของจังหวัด
ทุกคน
จำได้
สุรินทร์ของเรานะคะ
เลยนะคะ
อ่าอย่างอย่าง
เพื่อน เราก็พาเพื่อนๆมา
แต่ก็ยังมี
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดสีนี่ยังยังคงท่องอยู่ไหมครับประถมไม่ท่องแล้วเนาะต้องต้องเป็นทางทางเทศบาลหนึ่งหรือเปล่าครับที่บอกว่า
ชมนะคะ งานลอยกระทงประจำปีของจังหวัดสุรินทร์ของเรา ตรงนั้นก็จะเป็น ที่ประกวดนางนพมาศนะคะ
อ่าหนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง
ท่องอยู่ไหมคะ
เรา
ท่องไหมลูก
โนโนโนก็ส่งสัญลักษณ์ส่งเสียงมา
ก็
อ่ายังท่องอยู่ครับคุณครูการันตีว่ายังท่องอยู่
ที่เราพูดอะไรนี่เขาตอบโต้ได้ตลอดเวลาเลยเนี่ยเก่งมากเลยนะคะ
อยู่กับเด็กนะครับอยู่กับเด็ก
เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวนะคะมีทอหนึ่งแล้วมีทอสองแล้วพี่ๆเมื่อกี้นี้ที่ลงไปพักข้างหลังนะคะ
จาก โรงเรียนเทศบาลสามเทศบาลอนุสรณ์นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับชื่อเสียงนะครับล่าสุดนะครับเพิ่งไปรับรางวัลมานะครับในการประกวดวงดุริยางค์ระดับโลกนะครับต้องบอกว่าระดับโลกนะครับไม่ใช่ระดับประเทศนะครับอันนี้ไปคว้ารางวัล
เพื่อน เป็นอันว่า คลิป ประกวด งานลอยกระทงประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ
ระดับโลกมาแล้วนะครับโดยท่านผู้อำนวยการ
ก็ ก็ถึงเวลานะคะเพื่อนนะสมควรนะคะ
ดิตนัยพลีภูลนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสามค่ะ
เราก็ ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ครับนี่คือ
ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืม
ท่านจะได้รับชมฝีไม้ลายมือนะครับโรงเรียนในสังกัดของเราอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จนกว่านะครับจะเสร็จสิ้นการประกวดกระทงเล็กนั่นเองนะครับ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คลิปของเราด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าและทีนี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ
สำหรับ บริเวณนี้นะคะในช่วงหลังจากพิธีเปิดนะคะจากทางเวทีใหญ่นะคะ
สวัสดีค่ะ
เวทีใหญ่จะอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์นะคะพระยาสุรินทร์ภักดีนะคะท่านประธานในพิธีก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ราชการจังหวัดสุรินทร์